มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ วันนี้ก็มาก่อน 417 นะครับ ตอนนี้ 18:05 นะครับ มืดแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องไปถ่ายสถานีอย่างเดียวนะครับ <laughs> 6 โมงนี่มืดแล้วครับตอนนี้ อันนี้พอดีมีไฟ ถนนนะครับ พอได้เห็น ตัวรถหน่อยนะครับ ส่วน 417 นี่ออกเมืองพลมาแล้วนะครับ 517 นี่ ถึงจะมาก่อนแกก็ต้องไปถูกกักที่ขอนแก่นนะครับ เพราะว่าทิ้งห่างไม่เยอะนะครับ คืนนี้ก็มีขบวน 559 นะครับ 559 นี่ต้นทางแก่งคอยนะครับ คืนนี้ แล้วก็มีตอง 5 นะครับ ตอง 5 ก็ออกแหลมฉบังมานะครับ แล้วก็ 531 นะครับ ไปแล้วครับขบวน 517 นะครับ เนี่ยถ้ายืนถ่ายตรงนี้นี่ไม่เห็นเลยนะครับ ต้องมาขยับมาตรงแสงไฟนิดนึงนะครับ